ลุงกำลังกินอะไรอยู่ลุง
กินข้าว
กินข้าว
กินพะโล้เมียนมา
เหรอ อร่อยไหมลุง
ก็โอเคนะ ลองกินดูไหม
ได้
โอเคไหม
โอเค
จะกินไหมล่ะ เดี๋ยวสั่งให้ ไอติมมหาชัย กินไหม ไอติมพม่าไหม กินไหม
นี่ลุงยังไม่เข็ดอีกเหรอ
เข็ดว่า
ตั้งแต่วันนั้นแล้วแหละ กินต่อ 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 กินขนมต่อ กินไม่หยุด กินไม่หยุด
โอ้ นานๆแล้วนะ กินได้แล้ว
ฮะ
กินได้แล้ว มันนานแล้ว หลายวัน เป็นเดือนแล้วมั้ง ถึงเดือนยัง
ยัง
ไอติมพม่า ลองกินดู
ไอติมพม่า
สามอย่าง 30
วันนี้ลุงกินกี่อย่างแล้วเนี่ย
สามอย่าง 30 เนี่ย แล้วจะกินอะไรยังอ่ะ
กำลังจะไปต่อ เดินหารถทั้งสองชั้น ยังไงยังไงก็หาไม่เจอ ลุงหารถไม่เจอเหรอ ลุงหารถไม่เจอเหรอ
2A
ลุงหา ลุง
ไม่มีแล้ว ลงมาที่ไหนละ ตันแล้ว
ลุงหารถไม่เจอเหรอ
เออ รถ 2B อยู่ไหนวะ 2B อยู่ฝั่งไหน อันนั้นวิ่งไป 9X เลยเนี่ย เอา 2B อยู่นั่น
อะไร รถไม่มีเหรอพี่จอย
สองครั้งแล้วนะเนี่ย มีที่สองครั้งแล้วนะ
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
สีเขียว สีฟ้านะ
เราไม่มี เราไม่มี เราไม่มีสักคัน โผล่อีกทีมาถึงคลอง 2 รังสิตแล้วนะ
เฮ้ยโอ้ยซื้อของ
ฝรั่ง
ฟาลั่น
ฝรั่ง
ฟาลั่น
ฝรั่ง
กวนตีนเข้ามาแม่
Oh my god.
ฝรั่งคืออะไร
ฟาลั่น
ถ่ายรูปเขาบอก
โอ้ ซื้อแหวนเหรอ
คือแหวน
จะไปมั่นใครอ่ะ
ไม่รู้
เออ
ใส่นี่เลย
เอาใส่ด้วย
ใส่
เอาใส่นิ้วนางสิ
เอ้ยใส่นิ้วนาง
ใส่นี่นะไอ้นั่นนิ้วกลาง
Uh-oh. อันนี้ปะ อันนี้ปะลุง
เออ
เอาหมุนให้หน่อย
เออหมุน
สวยยัง
เดี๋ยวไปหมุนที่บ้านเดี๋ยวไปหมุนที่บ้านนะเห็นไหม
ใส่แหวนแล้วถ่ายรูปสวย
ลุงเดี๋ยวให้เห็นหน้ากูดิ
เห็นแล้วโอ้โหเห็นคนหล่อแล้ว
อันนี้มันแหวนเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้มั่นสาวเปล่า
ไม่เอาไว้ทำอะไร
เพิ่มอีกอันนึง
สองหรือสาม
เอาเสียนไง
พอก็หรอพี่
นั่นหาให้เจอนะ
เอาไว้ทำอะไรเนี่ย
เอาไว้ขันน็อตไง เอาไว้รัดเนี่ยรัดท่อเนี่ย
ลุงชาย
ท่อเนี่ย ถือกล้องเองเลยจับเลย เดี๋ยวลงดูเช็คคุณภาพของ
ใครกินหญ้าเหรอ
ไม่รู้ดิไปดูดิในสวนน่ะแล้วก็ไปสืบเองนะ เพราะเดี๋ยวลุงโดนเตะเมื่อกี้นี่ถ้าลุงห้ามมาอยู่ไม่รู้ใครจะโดนเตะ ฮะ
ลุงกินหญ้าเหรอ
ลุงกินต้นขนุนต้นเดียว
ควาย
เฮ้ยลุงกินต้นขนุนต้นเดียว
สอนวิธีการปลูกผักครับผม
ตังค์หมดแล้วมาม่าเนี่ยซื้อผักมาปลูกฝากปลูกไว้หน่อยนะเดี๋ยวมากินครับผม
โอเค ขั้นแรกพรวนดินก่อนครับ ถ้ามีหญ้าสูงๆก็ ตัดก่อนครับผม ให้เหลือแต่ดินครับผม
ถ้ามาไปก็แวะมาดูนะ อาจจะกลับช้าหน่อยวันเนี้ยเก็บกดตั้งเมื่อวานนี้แล้วมีแต่คนมาครับไปกลับบ้าน กลับไปก็ไม่เจอใครไม่รู้จะกลับไปทำไมอ่ะ ปลูกผักไว้กินดีกว่าครับเจ้านายครับ
แล้วตามมาด้วย เมล็ดครับผม แล้วลุงต้องรออีกกี่วันถึงผักมันจะโต
เรายังวัดดวงอยู่ เพราะเราไม่รู้มันจะเกิดกี่เปอร์เซ็นต์ไง
อ๋อ
แต่เป็นเมล็ดพันธุ์เจียไตแท้นะ100%เลยเนี่ย ดูซองมันก็รู้อะ
อันนี้ลุงซื้อมาจากไหนโฮมโปร
ซื้อมาจากเลียบคลองสาม
เรียบคลองสาม
เข้าไปประมาณ2 กิโล ลุง search ดูใน Google ชื่อร้านเลยนะเดี๋ยวจะเอาร้านให้ดู
ซื้อร้านอะไรลุง
เร็วๆๆๆไปถุง นี่ถุงน้ำบัตรเร็ว
อืม
รู้ในถุง
เนี่ย
ไอ้ถุงปุ๋ยไปใช้น้ำบัตรอยู่นู่น
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เหรอ ไหนหน้าบัตร
ดูเลยในถุงเนี่ย
รอหยิบมาหน่อย อุ้ย ร้านนี้ครับผมมาซื้อเมล็ดผลไม้ครับผม อุ้ยเมล็ด ผัก
เข้าไปในซอย2 กิโล ซอยถัดไปเนี่ยซอยถัดเราไป
ตอนนี้ถึงขั้นตอนปลูกผักแล้ว
แล้ว
เอาเมล็ดลงไม่ลง
เริ่มวิดีโอใหม่นะมันจะนานไปเปล่า เอ๊ะแต่แอปเปิลมันอาจจะนานใช่ไหม
อือฮะ
สอนวิธีปลูกผักบุ้งให้ดูนะ
เทบอย
อ้าว ไม่ใช่ปุ๋ยนี่เมล็ดผักบุ้งนะเนี่ย
เอาเหรอ
โอ้เอาใหม่เลย
โอ้โห ไปหมดแล้วมึงอะทั่วสมองแล้วนะ เข้าใจไหม
เฮ้ยไม่ต้องเอาใหม่อัดต่ออัดต่อ
โอเคอ่ะอ่ะอันอยู่อันอยู่อันอยู่
ขอโทษครับพิธีกรผิดพลาด มันจะขึ้นมาเป็นแถวเลยนะ พิธีกรไม่ต้องพูดก็ได้ แล้วผิด ไม่ต้องพูดก็ได้ แล้วผิด ไม่ต้องพูดก็ได้ แล้วผิด เดี๋ยวเอาดินดำมาโรยซ้ำเข้าไปอีกทีนี้เอาน้ำรดไว้ชุ่มแล้วประมาณ3 วันเมล็ดพันธุ์ก็จะ ผลิดอกออกผลตามธรรมชาติของมัน ไม่ต้องมีใครมาบังคับมัน เพราะธรรมชาติมันมีกฎเกณฑ์ของมันอยู่แล้วไง
ไปหนอง
เรามาสั่งให้มันเกิดก็ไม่ได้
พูดไปทำไปไม่เหนื่อยหรอ
ไปตามกรรมตาม
Oh my god.
เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โห
นอนนี่ใส่พริกไหม
ทำแปลงไว้ใหญ่หน่อยดิ ที่แปลงตัวเองนี่ใหญ่จังเลย ที่แปลงตัวเองนี่ใหญ่จังที่แปลงตัวเองนี่ใหญ่จังที่แปลงตัวเองนี่ใหญ่จัง
แปลงตัวเองนี่ใหญ่จัง
โอ้
ใหญ่แล้ว
แปลงคนอื่นก็ทำให้มันใหญ่
ใหญ่แล้ว
ทำอะไรเลยพิธีกรเนี่ย ผักบุ้งเดี๋ยวอีกแปลงนึงเนี่ย เหลืออยู่เมล็ด อีกเมล็ดนึง อีกถุงนึง ที่แปลงของตัวเองนี่ทำเบลอเลยเนี่ยแปลงผักบุ้งลงจะทำให้นิดเดียว
โอ้ยเหี้ย
ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Happy Family Music Unlimited นะครับ ก็วันนี้ก็ได้ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ ตั้งแต่คลิปที่แล้วที่ผมได้ปล่อยไปจำได้ไหมครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือธรรมดามันไม่ค่อยอร่อยก๋วยเตี๋ยวเรือไททานิกก๋วยเตี๋ยวเรือไททานิก
ก๋วยเตี๋ยวเรือไททานิก
ครับก็วันนี้ก็ได้กลับมาใน EP ที่ 2 ครับ และใน EP นี้ก็จะรวมทั้งมาทำสวน ที่บ้านคลองสองรังสิตนะครับ นี่ครับจะพาไปดูครับผม วันนี้ก็ได้แบบตัดหญ้านะครับ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ ดูแลสวนครับผม ก็ทำได้หลายอย่างมาก แล้วก็วันนี้ผมก็โดนมดกัดไปแล้วหลายทีครับ ตรงนี้ครับเดี๋ยวพาไปดูครับผม ตรงจุดนี้ครับที่โดนมดกัดนะครับ โอ้โห วันนี้โดนกัดเละเลยครับ เลือดเกือบไหลครับผม เป็นแผลเลยครับที่เท้าครับผม โอเคครับ ครับ ถ้าใครชอบปลูกผักนะครับ ก็ผมก็ขอแนะนำทุกคนนะครับ มาพรวนดินนะครับพรวนดิน หรือถ้าท่านใดมีหญ้าสูงๆนะครับ ก็เอาจอบหรือเอาเสียม เอากรรไกรนะครับ มาตัดหญ้าให้เกรียนนะครับเหลือแต่ดินนะครับ พร้อมที่จะเอาเมล็ดผักมาปลูกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมจะขอลาไปก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับ ก็อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะครับ ที่ผมได้สอนวิธีการปลูกผักนะครับ ถ้าใครชอบปลูกผักมากินเองนะครับ ก็มาทำตามที่ผมบอกได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะขอลาไปก่อนนะครับ เพราะผมจะกลับบ้านแล้วนะครับ กลับบ้านอุดมสุขครับผม ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ